คู่รักดาราดังจดทะเบียนสมรสแล้วเปิดใจสาเหตุรอฤกษ์แต่งปี หกเจ็ด อีกหนึ่งคู่รักที่จดทะเบียนสมรสกันไปแล้วระหว่าง ตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง และอาหลีอัธริญญา อึ้งสินศรีกุล ใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ แต่สำหรับเรื่องพิธีฉลองวิวาห์ยังคงต้องรอฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งปีข้างหน้า แวดวงวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับหนุ่มตูมตามและสาวอาหลีหลังจดทะเบียนสมรส ตูมตามโพสต์แจ้งข่าวดีลงอินสตาแกรม วาย เอ็น พี เค บอกว่ามีสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ หร่องที่ดีที่สุดของปีนี้แอบเก็บไว้สักพัก เพื่อที่จะรอมาเป็นของขวัญส่งท้ายปี ส่วนงานพิธีตั้งใจรอบ้านเสร็จก็ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันเลยเนาะ ยุทธนา รักอัธริญญานะจะอัธริญญารักยุทธนา สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจ้า แฮชแท็ก Merry Christmas and Happy New Year สำหรับพิธีการแต่งงานหนุ่มตูมตามเปิดใจผ่านสื่อบอกว่าจริงๆฤกษ์ที่ดีคือปลายปีที่แล้ว แต่กระชั้นชิดไปไม่ทันแล้วมีฤกษ์ดีอีกทีก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยกลายเป็นอีกหนึ่งปีข้างหน้าต้องรอฤกษ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่สาวอาหลีบอกว่าอยากรอให้บ้านเสร็จเพราะอยากจัดงานที่บ้าน ก็เล็บเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุผลก็มีแค่นี้เอง ทำบ้านให้เป็นเรือนหอและก็ถือโอกาสทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ไปด้วย